สวัสดีค่ะ
ชายุโขคุยมา
ยูทูบเบอร์สาว
จูบูปู
ยูทูบเบอร์สาวสวัสดีค่ะ
น้ำอูค่ะ
น้ำอุ่นนะคะ วันนี้เราทำอะไรคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ชวาโรงแรมค่ะ
อ๋อ มากี่วันแล้วคะ
ไม่เจอ
2 วันละคะ เอาละบิดค่ะ วันนี้จะมารีวิวอะไรคะ รีวิวอะไรคะ
เอวต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้สีอะไรคะ
สีม่วง
ฮะต้นไม้สีม่วงเหรอคะใช่เหรอคะ
สี วี
สีกรีนโอเค แล้วตรงไหนมีตรงไหนคะตรงนั้นคืออะไรคะ อะไรนะคะ
ไปสีไปปุ๊บ ดอกไม้สีเหลือง
อันนี้คืออะไรคะ
ผมไม้สีเหลือง
อ๋อเป็นผ้าใช่ไหมคะ อ๋อว่าอย่างนั้นเหรอคะโอเค มาไหว้ตรงนี้ได้ไหมคะอยากเห็นจังว่ายังไงนะคะ ยกมือไหว้ยังไงนะคะโอ้ว่าอย่างนั้นเหรอครับ ไหน ป๊าป๊ามายังคะ เว้ย stop stop เดี๋ยวป๊าเข้ามาละ Stop stop slowly down
ระวังระวัง ระวัง โอ้ยไอ้บีแมวผู แมวลากพื้น โอ้ยตก มาแล้วบีใส่รองเท้าเดียวไปแล้ว
ไปใส่รองเท้าเร็ว
ชิบ ไม่ไหว แกะ ว้าว เราจะถึงที่พักแล้วนะ ว้าว มาแล้วมาแล้ว
โอ้มีที่ชิลไวน์ของแม่กับป๊าป๊าด้วยนะเนี่ย ว้าว ว้าว
ปีนปีน ปีนอึ๊บอึ๊บไปอีก เออใช่ เก่งเก่งเก่ง
ไปอายุทำเอกได้
ใครมานะ
ไปแม่แต่มา
ว้า
ว้าว
ว ว้าว
โอ้ยดูต้อง
โอ้ถึงแล้ว คะ สองสีพี่น้อง ไปชั้นบีค่ะ กด สวยค่ะ ไปไหนคะ
ไปจับแม่น้ำ
โอ้สระว่ายน้ำเหรอคะ โอเค ดูกระจกได้ไหมคะ ว้าว ไปสระว่ายน้ำ โอเค โอ้โห โอเค มาเลย ใช่ โอ้ เดี๋ยวป๊าป๊ามาครับ
โอ้เบบีมาไม่เอง ผัดเย็นนี่ อะไรไม่รู้
โอนตินค่ะ
อันนั้นเผ็ดไหมแม่
ไม่เผ็ดค่ะ มันเป็นแบบคล้ายๆโกโก้ มันจะหวานๆเย็น
ให้มันกินใช่ไหม
ๆ ใช่ เด็กๆกำลัง enjoy ในส่วนของมุม ของเล่น snack นะ
ปุ๊กโป๋ด้วยอ่ะ
นี่ไง
มันมีปุ๊กโป๋ที่
นี่ไงคิดไง อาหารเด็กไง
ที่หมูเจียนนี้ใช่
ใช่ มี snack ด้วยใช่
ไอติมเสร็จก่อนกินข้าวเสร็จก่อน
กินข้าวก่อน ว้าว
ดูหน่อย
ได้ จะกินอะไร
โอ้นี่มีเลขด้วย
มีเอกด้วย นี่มีอะไร มีโจ๊ก
เอ๊ะ
ข้าวต้ม มีอะไรอีก
อันนี้มาเผ็ดใช่ไหม
อ๋อ ไม่เผ็ดก๋วยเตี๋ยว ต้มเลือดหมูเอาไหม
ไหม
ปลาต้องโกะน้ำเต้าหู้ มีน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะด้วย มีชาด้วยปะ
หืม
มีชาด้วย
เออ
จะกินอะไรดี กินอะไรดีนะ นี่ อ่ะ ผักส้มผัก เอ้า อยากทานอะไรอะ อาหารเช้า
อะไรไม่
มีเป็นผลไม้
อะไรไม่รู้
อะไร ฟรุตสลัด
ไอ้เซรี่จะขนนะ
ใช่ ใช่ เป็นเจลลี่ นี่มีข้าวต้มด้วย
โอ๊ยโอเคพี่เลยอ่ะ
เออ ไหน
แม่
เยอะมากเลย อุ๊ย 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 จะเอานั้นเหรอ ไม่เอาข้าวเหรอ ฮะ เอาข้าวปะ มีน้ำเต้าหู้ น้ำนม นี่มันฝรั่งทอดด้วยนะไหม เฟรนช์ฟรายเอาไหม นี่ขนมปังไข่ค่ะนี่ toast ไหม เอาไหม
ไหน อ๋อมีท่าเรือให้ลงด้วยลอยกระทงเนาะ ใช่น้ำแรงมากเลยลูก ไปค่ะ
กระเพาะปลา ผัดแห้ง อร่อยทุกอย่างเลย
อืม
ขนาดผักกาดดองยังอร่อยเลย
รสชาติใช้ได้
อาหารอร่อยดีอร่อยมากเลย ขอบคุณค่ะเหรอถอดรองเท้าแล้วลูก
ไปปรับเก็บตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เก็บตัวนี้ค่ะ
อ๋อเจ็บตรงนี้โอเคพาเข้าไปเดิน ขับรถไปไหนครับ ขับรถไปไหนครับ มาเลยเอาขาไถมาเลย เออ
If you're happy and you know it, stomp your feet.